ปัญหาอยู่ตรงนี้เลย แต่ละวันต้องหาชุดเสื้อผ้าหน้าผมมาคอยแมทกันในแต่ละวันเพื่อให้มันเข้ากัน เพื่อให้เขามั่นใจในการที่จะออกจากบ้านและไปถึงโรงเรียนและไปนั่งเรียนกับเพื่อนๆ ที่ทุกคนใส่ชุดไปรเวทไปด้วยกัน จะบอกว่าเด็กไม่สนใจกันในเครื่องแต่งกายไม่ได้หรอก เขาสนใจกัน และมันต้องเป็นความมั่นใจของเขาในแต่ละวันตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้าน และถ้าเกิดว่าจะให้ดูดีหน่อยนะ เสื้อราคาต้อง สามร้อย ขึ้นไปถึงจะ
ผู้ปกครองบอกโอ้โหมึงนี่แหม ทำงานกันเร็วจริงๆมาประกาศตอนวันเปิดเทอม <laughs> นะบอกอืมตกลงพวกมึงเนี่ยนะทำแหมนโยบายพวกมึงเนี่ยนะเอาใจพวกด้อมส้มกันจังเลย นะครับโอ้โหนะมาประกาศบอกใส่ชุดไปเวทกูไม่ใส่ละค่ะนะใส่ชุดนักเรียนนี่แหละค่ะประหยัดดีค่ะเออใส่ชุดไปเวทนี่นะมึงต้องแหม นะครับ คือมันไปเวทจริงๆมันก็ไปเวทไม่ได้หรอกมันต้องไปเวทแบบสุภาพมึงจะใส่เสื้อยืดมึงจะใส่กางเกงขาสั้นไปเรียนไหมล่ะ เอาจริงๆอ่ะนะมันก็ต้องแต่งให้มันดูสุภาพอ่ะครับซึ่งสุภาพเนี่ยนะก็ต้องใส่อะไรครับเสื้อเชิ้ตนะอ่าหรือไม่ก็กางเกงยีนหรือไม่กางเกงที่มันให้มันดูดีอ่ะนะไม่ใช่ว่าจะใส่กางเกงบอลเสื้ออ่ากางเกงเสื้อบอลไปเรียนอ่ะอย่างเงี้ยมันมัน เหมาะสมไหมล่ะครับ นะนี่ชาวเน็ตก็บอกเลยต่อไปมึงก็คงจะเอาใจไอ้พวกด้อมส้มก็คงจะยกเลิกเข้าแถวกัน นะฮะ เนี่ยแอดมินเนี่ยมีลูกเนี่ยเข้าใจเลยครับ คือคือการใส่ชุดนักเรียนเนี่ยนะแม่งโคตรจะสบายเลย เพราะอะไรรู้ไหม นะเพราะมันไม่ต้องเลือกเอ๊ะจะเอาชุดการ์ตูนนั้นการ์ตูนนี้เอ๊ะจะเอาชุดไหนดีว่าไม่ต้องเลือกเลยฮะชุดนักเรียนจบปึ้ง นะ โอ้โหแล้วมันก็เป็นเครื่องแบบที่เวลาไปไหนมาไหนก็จะได้รู้ว่าอ๋อนี่แหละเป็นนักเรียน นะ เออเนี่ยในฐานะผู้ปกครองอย่างแอดมินเนี่ยนะครับก็เข้าใจจริงๆฮะ นะว่าการใส่ชุดนักเรียนเนี่ยแม่งโคตรจะแบบบางคนมีชุดนักเรียนชุดเดียวนะใส่แม่งทั้ง ไอ้นี่นะหรือไม่ก็สองชุดสลับกันซักบ้างไม่ซักบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือคนจนนะฮะ เอางี้คนจนอ่ะเขาไม่ได้ซื้อชุดนักเรียนเยอะหรอกครับนะก็ซื้อแค่ชุดสองชุดแล้วก็ก็ใส่ สลับกันไปมา ถ้าจะถามว่าไปใส่ชุดไปเวท มันจะยิ่งมีการเปรียบเทียบกันอีกนะ โอ้ยแกใส่ชุดนั้น แกใส่ชุดนี้ นะ ลูกคนจนลูกคนรวยนี่ใส่ชุดไม่เหมือนกันนะ โอ้บางคนใส่ชุดเป็นอะไรอ่ะ ชุดแบบแฟนซีชุดอะไรอย่างเงี้ย นะ เออ มันยิ่งจะเป็นแบบทำให้ผู้ปกครองนี่เปลืองเงินอีก แอดมินว่า นะฮะ ในในระดับชั้นมัธยมชั้นอะไรเนี่ยนะ โอ้โห มันก็จะแข่งกันแต่งเสื้อผ้า เฮ้ยวันนี้ฉันใส่ชุดนี้แพง วันนี้จะใส่ชุดนั้นชุดนี้ มันไม่มีหรอกครับ มาใส่เสื้อยืดกางเกงยีนตัวเดียว ไปเรียน อายเพื่อน นะฮะ เนี่ยแหละครับ โอ้โห นะ คือถามว่าใส่ชุดไพรเวท ไปเนี่ยมันมัน มันก็อาจจะประหยัดนะ แต่ไม่รู้มันจะประหยัดจริงหรือเปล่า นะฮะ เราก็เห็นบ่นกันบอก โอ้ย เปิดเทอมทีไร เอาของไปจำทุกทีมันอยู่ที่ค่าเทอมครับ มันไม่ได้อยู่ที่ชุดหรอก นะ ชุดมันไม่กี่บาทหรอก แต่มันเป็นเรื่องของค่าเทอมมากกว่า นะ ค่าเทอมที่มันแพงไม่รู้มันแพงอะไรนักหนา เออ ประชาชนก็อยากให้ลดค่าเทอมมากกว่า นะครับ อืม นะ ตรงนั้นน่ะ นะ ให้เรียนฟรีไปเลย มันไม่ได้เรียนฟรีจริงไง มันมีค่าเทอมไง เออ นะ เสื้อผงเสื้อผ้ามันซื้อกันได้อยู่แล้วล่ะครับ มันไม่มีปัญหาหรอก นะ เออ ใส่ชุดนักเรียนนั่นแหละดีแล้ว ไปยกเลิกทำไมก็ไม่รู้ นะ อยากเป็นแบบโรงเรียนฝรั่งอะ เออ โรงเรียนฝรั่งมันแต่งตัวแบบ อะไรอะ เท่ๆกันไปอะ ฮะ ไม่เป็นไร อยากลองก็ลองดู นะครับ เออ นะ เออ แต่ผู้ปกครองยืนยันบอกฉันใส่ชุดนักเรียนเหมือนเดิมมาดีแล้ว นะ ฉันไม่เปลี่ยนหรอก นะครับ มัน มันปลอดภัยกับลูกฉันด้วยนะ เพราะลูกฉันจะได้เป็นชุดนักเรียน จะได้รู้ว่า อ๋อ นี่นักเรียนอะไรอย่างเงี้ย เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ